สาธุสาธุเด้อข้าขอย่อมือไหว้ถวยฝูงถวยเทพผู้มีฤทธิ์เดชกา พระลาล้นดอกลื่นลายขอเชิญยุวลายาญายเข้ามาสู่พิธีกรรม ปุงคาธรรมมงคลแต่งกุศลดีด้วยเชิญมาไว้อมเอือนข้าทาดอกไผ่แพ้ให้แก่ฝูงขาน้อยพ้อยได้ว่าซื่นสมปนมก่อนแล้วกราบกลม ขอเชิญเทพเทวันดา วาสาคีกามีทานผู้เนากามาอยู่สวรรค์ทั้งหกสันจะลูเปถวยเทวันผู้เนาห้องถึงสวรรค์สันใหญ่ลูปปะภพเทพไทยให้ไว้ฝ้าวเท้าสารคิริสีคลาตาเตขอเชิญเทพทุกท่านผู้เนายอดคุณเขา จันตลิเขวิมานีท่านที่เน่าเหินหาวเอานาภาเวหาฟ้า เทพทั้งปวงผู้เนาสันวิมานแม่นเด่นสางาถึงวิมานยันฟ้านาภากวงกวงสถานที่เปเทพทุกท่านที่เน่าอยู่บนเกาะกับสมุทรทะเลหลวงกวางนาทีทั้งน้ำลัทธาเทตามนห้องในดินแดนเขตประเทศจากข้ามีอยู่ในเขตหมู่บ้านสถานเท่าว่าทั่วไป ตาโลวนาคานีเนาในบ้านหรือป่าไม้ในป่าดอกดงนา ขี้หาว่าทุ่มมีเขตเตตามขี้หาเฮือนซานทิศสถานเนายังภูมิมาจายันตูอยู่ให้หน้าสาสางภูมิสถานด่านดอนอยู่เทวาชาลาตาลาวิสาเมอยู่ตามลุ่มแม่น้ำตามพื้นว่าแผ่นดินทิศที่ไกลที่ไกลในภูมิสถานยักษ์คันธาภานาคาทั้งยักษ์สาคันธรคุดนาคเนาในน้ำอยู่บนโบกขันบนพื้นน้ำที่สูงเจ้ารูปต่ำน้ำลูกขาป่าไม้ไก่ไก่ว่าเขตขาโซลาสาผู้อยู่สั้นเท่าท่านมหาผมผู้อุดมเดชาลิติล้นลือล้นมนทางสากลกวงจักรวาลสถานที่ทุกทุกลัดปัตตภีขอเชิญเทพเจ้ามาเข้าว่าซอยกัน นะ ติทันตาสันติเกยังมุนิวลวัจนังสาทโวเมสุนันโตนาโอกาสบัดนี้นั้นขอเชิญท่านเป็นสักขีสดับธรรมพระมุนีประเสริฐดีดอกดวงกาแพ้วิสามาปกป้องพ้องไผ่ไก่พินาศให้หมูฟูงขาน้อยได้รวยหล่นคู่สู่คนขอให้ลุล่วงพ้นทุกก่อนใหญ่ภัยพิบัติข้าจัดมันโลคาอย่าให้มีมาไกล ขอจงบันดาลให้สุขสำบายหายทุกข์โศก ประสบโชคลาภรื่น รวยล้นดอกลื่นไหล ขอให้สำเร็จได้สรรพสิ่งสลิงคาร บริวารได้อาศัยได้เพิ่ง พาพลาอยู่ได้เสิร์ชสู่คุณคำนำพระพุทธศาสตร์ ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า อีกทั้งคุณเทพดาเจ้า ให้มาเข้าว่าซอยกันนั้นดอกนา พระคุณเอ๋ยนอ